หลายๆท่านเองเป็นทุกข์ เมื่อคนรักจากไป บางท่านเองก็อาจจะมีสัตว์เลี้ยงจากไป เพราะว่าความผูกพันก็เลยเป็นทุกข์ มีความอาลัยอาวรณ์โศกเศร้าเสียใจ ก็อยู่กับความทุกข์หลายวัน หรือบางท่านเองหลายเดือน หรือบางท่านเองก็อาจจะมีความทุกข์ที่คนรักจากไป อาจจะเป็นสามี หรืออาจจะเป็นภรรยาที่จากไป ก็อยู่ด้วยความโศกเศร้าเสียใจ เพราะคิดถึง เพราะมีความอาลัยอาวรณ์ หรือบางท่านเองก็อาจจะเป็นผู้ที่มีพระคุณ อย่างเช่นพ่อแม่จากไป หรืออาจจะเป็นครูบาอาจารย์ คนที่เรานับถือ คนที่เราเคารพท่านจากไป เราเองก็มีความอาลัยอาวรณ์ เกิดความโศกเศร้าเสียใจ เกิดความทุกข์ใจ ก็เป็นความทุกข์เช่นเดียวกัน หรือบางท่านเองก็อาจจะสูญเสียลูก ลูกกำลังอยู่ในวัยเด็ก หรือกำลังเรียน หรืออาจจะอยู่ในวัยที่ทำงาน บางท่านเองลูกกำลังเรียนจบแล้วก็ทำงาน ก็มีอุบัติเหตุต้องสูญเสียชีวิต หรือบางท่านเองลูกกำลังน่ารัก ก็มาด่วนจากไป ด้วยความรักด้วยความเป็นห่วง จึงมีความอาลัยอาวรณ์ สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดความโศกเศร้าเสียใจ เพราะว่าต้องพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก ก็เลยเป็นทุกข์มาก หรือบางท่านเองก็อาจจะเป็นเพื่อน เป็นญาติพี่น้อง สูญเสียด้วยความที่เคยเอื้อเฟื้อต่อกัน เคยแบ่งปันกัน เคยช่วยเหลือกันและกัน พอเพื่อนจากไปหรือญาติจากไป ก็เกิดความคิดถึง เกิดความอาลัยอาวรณ์ ก็เกิดความทุกข์ ซึ่งหลายๆท่านเองนั้นอาจจะไม่ได้ทุกข์แค่วันเดียว หรือสองวันสามวัน อาจจะทุกข์นานเป็นเดือน หรือบางท่านเองเป็นปีหลายปีก็มี เมื่อคิดถึงเขาเหล่านั้นเมื่อไหร่ก็เป็นทุกข์เมื่อนั้น หลายๆท่านเองต้องทรมานอยู่กับอาการแบบนี้ โดยเฉพาะพ่อแม่ที่สูญเสียลูก หรือลูกที่ต้องสูญเสียพ่อแม่ หรือสามีภรรยาที่ต้องสูญเสียคนรักไป ก็มีความทุกข์ทั้งทางกายและก็มีความทุกข์ทั้งทางใจ กลายเป็นผู้ที่อยู่กับความผิดหวัง อยู่กับความสูญเสีย ไม่สามารถที่จะลุกขึ้นต่อสู้ หรือเดินต่อไปข้างหน้าได้ บางท่านเมื่อมีความทุกข์มากก็หลงไหลอยู่ภายใน คิดวนกลับไปกลับมา ทำให้จิตใจนั้นห่อเหี่ยว ทำให้ร่างกายนั้นทรุดโทรม ไม่มีกำลัง ไม่มีพลังที่จะก้าวสู้ต่อไป หรือบางท่านเองถ้าไม่หลงไหลอยู่ภายใน ก็อาจจะแสวงหาสิ่งอื่นเพื่อดับทุกข์ บางท่านเองก็ต้องไปติดสุราเมรัย หรือต้องไปดื่มหนักๆ เพื่อดับความทุกข์เหล่านี้ ต้องหาสิ่งอื่นเพื่อดับความทุกข์ หรือบางท่านเองอาจจะดีหน่อยก็อาจจะออกท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆ เพื่อให้คลายจากความทุกข์ที่เป็นอยู่ แต่พอไม่ได้ออกไปไหน ก็กลับมานึกถึงคนรักที่จากไป ก็เป็นความทุกข์เหมือนเดิม แล้วเราจะทำอย่างไร ให้ความทุกข์ที่เรากำลังประสบพบเจออยู่นี้ มันคลายลงไปได้บ้าง หรือมันปล่อยวาง หรือมันดับไปเลยก็ยิ่งดี ซึ่งพระพุทธองค์ท่านตรัสในเรื่องของความทุกข์ อย่างเช่นในอริยสัจสี่ประการแรก เป็นสิ่งที่เราควรกำหนดรู้ จริงๆแล้วความทุกข์ของเราก็คือการมายึดอยู่กับกายและใจ หรือมายึดอยู่กับขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนี้เอง ซึ่งกายเรานี้มันเป็นกรรมเก่า มันเป็นวิบากกรรม ที่เราเองสร้างเหตุปัจจัยมาแล้ว และปัจจุบันเราก็ได้สภาวะแบบนี้ เราก็ยังยึดมัน แต่หารู้ไหมว่า กายของเรานี้มันเป็นสิ่งที่เกิดมา แล้วมันแก่แล้วมันก็ตาย มันเป็นอย่างนี้ของมันอยู่ตลอดเวลา และของคนที่เรารัก เกิดมาแล้วก็ต้องแก่ก็ต้องตาย คือความหมายของคำว่าแก่นั้น คือมันเปลี่ยนแปลง สิ่งที่มันเกิดขึ้นมา มันจะต้องเปลี่ยนแปลง และมันนำไปสู่การดับ เพราะฉะนั้น สภาวะของตัวเรา มันเกิด มันเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็ดับ และคนที่เรารัก เมื่อเกิดมาก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็ดับเหมือนกัน คือเกิดแก่ตายอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่เราไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราเป็นของเรา เราก็เลยไม่เห็นสภาวะนี้ ว่าจริงๆแล้วตัวเราเมื่อเกิดมามันก็มีการเปลี่ยนแปลง และมันก็ดับไป ฉะนั้นถ้าเราเองสามารถกำหนดได้แบบนี้ เราเองก็คลายจากความทุกข์ได้บ้าง เพราะทุกข์จริงๆแล้วมันคือตัวที่มันเกิดแก่ตาย คือสภาวะที่มันเสื่อมไปอยู่ตลอดเวลา เมื่อเราไปยึดกับสิ่งที่มันเสื่อมได้ ก็คือญาติของเรา สามีของเรา ภรรยาของเรา ลูกของเรา พ่อแม่ของเรา หรือสัตว์เลี้ยงของเรา สิ่งเหล่านี้มันเกิด มันเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็ดับไปหรือมันแตกสลายไป เราไปยึดกับสิ่งที่มันเกิดดับได้ เราจึงได้เป็นทุกข์ เพราะเราไม่รู้ว่าสิ่งที่มันเกิดดับได้ สิ่งเหล่านั้นถูกเรียกว่าทุกข์ ฉะนั้นเราไปยึดอยู่กับทุกข์ เราก็เลยได้ทุกข์ ตัวเราก็เป็นทุกข์ ตัวคนอื่นก็เป็นทุกข์ ตัวคนที่เรารักก็เป็นทุกข์ สัตว์เลี้ยงของเราก็เป็นทุกข์ เราไปยึดอยู่กับสิ่งที่เป็นทุกข์ ไปอาลัยอาวรณ์ ก็เลยยิ่งทุกข์มาก เพราะฉะนั้นเมื่อไปยึดอยู่กับทุกข์ ความทุกข์อื่นๆก็ปรากฏขึ้น อย่างเช่นความโศกเศร้าเสียใจ ความรันจวนใจ หรือพอมีตัวเราก็เกิดความทุกข์กาย เกิดความทุกข์ใจ เกิดความคับแค้นใจ เพราะคนรักของเราทิ้งเราไป เจ็บใจที่ทำอะไรไม่ได้ เกิดความคับแค้นใจโทษตัวเอง เพราะไปยึดอยู่กับกองทุกข์ ไปยึดอยู่กับสิ่งที่มันเกิดดับได้ หรือไปยึดอยู่กับสิ่งที่เกิดแก่ตาย นั่นก็คือขันธ์ห้า การที่เรามายึดอยู่กับขันธ์ห้านี้เอง จึงเป็นทุกข์ และก็ไปยึดอยู่กับขันธ์ห้าของคนอื่น หรือกายใจของคนอื่น เราก็เลยยิ่งทุกข์มากขึ้น เมื่อสิ่งเหล่านั้นมันเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าเราไปยึดอยู่กับสิ่งที่ไม่สามารถจะบังคับบัญชาได้ เพราะว่าสภาพของมันเป็นอย่างนั้น คือมันเกิดมันแก่แล้วมันก็ดับ มันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ มันเป็นสิ่งที่แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป มันเป็นอนัตตา เกิดขึ้นมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เมื่อเราไม่เห็นสัจจะความจริงแบบนี้ เมื่อคนรักของเรา สิ่งอันเป็นที่รักของเราแตกสลายไป ดับไป หรือตายไป เราก็เลยมีความทุกข์เกิดขึ้น และนอกจากทุกข์ที่มายึดกับสิ่งที่เกิดแก่ตายได้ ก็ยังมีทุกข์อย่างอื่นคือความโศกเศร้าเสียใจ ความรันจวนใจ ความอาลัยอาวรณ์ ความทุกข์กาย ความทุกข์ใจ ความคับแค้นใจก็เกิดขึ้นอีก แล้วเราจะทำอย่างไรให้มีสติอยู่ตลอดเวลา เราเองจะต้องมีความแยบคาย หรือมีโยนิโสมนสิการ คือสามารถที่จะรู้ได้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงได้ ลูกของเรา สัตว์เลี้ยงของเรา ญาติพี่น้องของเรา พ่อแม่ของเรา ไม่ใช่สิ่งที่เป็นตัวตนตั้งอยู่ได้ ถ้าเราสามารถพินิจพิจารณาแยกแยะได้แบบนี้ ก็จะทำให้เรามีสติมีปัญญาที่จะพินิจพิจารณา เป็นเหตุปัจจัยทำให้เราสามารถที่จะอยู่กับปัจจุบันได้ สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ และทำให้กายวาจาใจของเราสะอาดได้ เป็นผู้ที่อยู่กับปัจจุบัน ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ ก็สามารถที่จะละความเพลินอยู่ในอารมณ์ต่างๆ อยู่ในความทุกข์ต่างๆเหล่านั้นได้ แต่การที่เราจะมีสติมีความแยบคายแบบนี้ เราเองก็จะต้องมีศรัทธา ก็คือศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หรือมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ แต่การที่เราเองจะมีศรัทธาอย่างบริบูรณ์ ก็ต้องหมั่นฟังธรรม หรือศึกษาธรรม แต่การที่เราเองจะได้ฟังธรรม หรือได้ศึกษาธรรม ก็ต้องคบหากัลยาณมิตร หรือคบหาเพื่อนที่ดี ซึ่งการคบหากัลยาณมิตร หรือคบหาเพื่อนที่ดี คบหามิตรที่ดีนั้น พระพุทธองค์ หรือคำสอนของพระพุทธองค์นั้น เป็นเพื่อนที่ดีกับเรา เป็นมิตรที่ดี ก็พยายามฟังหรือศึกษาหรืออ่านให้มาก เพราะการเสพคบแบบนี้ในขณะนั้น ก็จะทำให้เรานั้นเป็นผู้ที่มีศรัทธา เป็นผู้ที่มีความแยบคาย เป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะ สามารถที่จะอยู่กับปัจจุบันได้ เป็นเหตุปัจจัยทำให้เรานั้นละความเพลิดเพลินในการคิดถึงคนที่เรารัก หรือคนที่จากเราไป ก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เรานั้นอยู่กับปัจจุบันได้ ด้วยการเริ่มต้นคบหามิตรที่ดี ฟังธรรม มีศรัทธา มีความแยบคาย และก็จะทำให้มีสติสัมปชัญญะนำพาไปสู่ทำให้จิตตั้งมั่น ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่คิดมาก อยู่กับปัจจุบันได้อย่างมีความสุข